สวัสดีครับ ก็มาต่อกัน อี พี ที่สามเนาะ อี พี นี้เราจะพูดถึงเรื่องของการตั้ง shortcut หรือ คีย์ลัดของ SketchUp เนาะ ถ้า เราจะตั้งยังไงแล้วเรามีคีย์ลัดอะไร ก็คีย์ลัดก็คือเครื่องมือที่ ที่อยู่ที่คีย์บอร์ดเนาะเป็นพิมพ์อยู่ที่คีย์บอร์ด เพื่อที่จะมา เลือกนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นเนาะ ตัวอย่างเช่นนะสมมติว่า <coughs> ต้องการเนี่ย ที่จะ select ตัวเนี้ยคีย์ลัดของเขาก็คือ space bar เนาะมันก็จะเป็น select เห็นไหม select นี้เราก็ไม่ต้องเอามาจิ้มตัวนี้กด space bar ก็เป็น select select ตัวนี้ เนาะอย่างสมมติผมต้องการลบอย่างเงี้ยคีย์ลัดของเขาก็คือ erase เนี่ยลบอย่างเงี้ย ลบเนาะลบอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ ไอ้เจ้าตัวคีย์ลัดเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะในชุดคำสั่งเนาะก็ไม่ยากครับพี่นกก็ เพื่อนๆก็ไป search ใน Google ก็ได้ครับ แล้วก็ search คีย์ลัดเนาะมันก็จะขึ้นมาเลยหลายเว็บเลยเนี่ยจะมีคีย์ลัดให้บอกเนาะบอก บอกมา ลองไปดู ลองไปดูกันเนาะเดี๋ยวนี้พี่นพจะบอกถึงวิธีการตั้งค่า ค่าคีย์ลัดเพิ่มเติมเนาะ เราก็จะมาที่ <coughs> เราจะตั้งค่าคีย์ลัดเพิ่มเติมเนาะเราก็จะมาที่ Windows นะครับ Preference นะครับ ก็จะปรากฏหน้าตา Dialog Box ขึ้นมาเนาะ ครับ Dialog Box ในการตั้ง ค่าต่างๆของตัวโปรแกรม SketchUp เนาะหลักๆเราก็จะมาที่ Shortcut ตัวนี้นะครับ Shortcut นะครับ อ่าอย่างที่พี่นพตั้งเอาไว้เนาะอย่างสมมติว่าเราเปิดมาดูหน่อยนะ ค่า พื้นฐานของเขาเนาะอย่างคำสั่ง คำสั่ง line คำสั่ง line เนาะเดี๋ยวนะ ดูก่อน bar line จะอยู่ที่ tool นะครับ offset อันนี้ offset เห็นไหม offset ของพื้นฐานเขาก็จะเป็น F เนาะ line อยู่ไหน section อย่างเงี้ย space bar นะครับ scale ก็เป็น S อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือคำสั่งพื้นฐานเนาะ คำสั่งพื้นฐานเนาะอย่าง rotate อย่างเงี้ยก็เป็น Q อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะตรงตรงกับตรงกับ ตามเว็บต่างๆที่เขาบอกมาเนาะเนี่ยอย่าง Q นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะมาตั้งคีย์ลัดเพิ่มเติมเนาะ สมมติเนาะ สมมติว่า อ่าว่าพี่นพเนี่ย ต้องการที่จะเปลี่ยนมุมมองเงี้ย สมมติเนาะที่พี่นพตั้งเอาไว้เนาะหรือพี่นพอยากจะ จะจะไฮอย่างเงี้ยเราต้องมาคลิกขวาแล้วคลิกไฮอย่างเงี้ย นะครับ อย่างเงี้ย ผิดเนาะพูดผิด เนี่ย เราต้องการที่จะฮิตมันอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคลิกขวาเนาะแต่พี่นพก็มีคีย์ลัดของพี่นพ เลือก เห็นไหมไม่ต้องกดเนี้ยเราก็มาที่ Windows นะครับ Preference นะครับเราไปที่ Shortcut เหมือนเดิมเนาะเนี่ย ก็ตั้งเนาะเราก็มาเลือก นี่โอเค อย่างคำสั่งเนี้ย view อย่างเงี้ยพี่ อ่า Camera Standard View นะครับพี่นพก็ตั้ง Alternate B นะครับ Alternate B Alternate F เนี่ยคำสั่ง อย่างเงี้ยเปลี่ยนมุมมองแล้วทำไมพี่นพต้องตั้งตั้งเป็นเป็นไอ้นี่เนาะมุมด้านซ้าย มุมด้านขวา Top View อย่างเงี้ย นะครับทำไมพี่นพต้องใส่คีย์ลัดเพราะว่าเราเราเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองเนาะอ่าวิธีตั้งวิธีตั้งคือตั้งยังไงเนาะ ตั้ง มุดลายนี่เนาะ พี่นพกดตบทิ้งไปก่อนเนาะคำสั่งลาย มุดยังไม่มี shortcut เนาะก็มาที่ add shortcut เนาะก็พิมพ์ L เข้าไป ถ้ามันซ้ำถ้ามันซ้ำกับคำสั่งที่มันมีอยู่มันจะไม่ให้เนาะเราก็กดบวก พอกดบวกเสร็จปุ๊บก็กดโอเค นะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูใหม่เนาะ เดี๋ยวว่ามุมมองเนาะ ถ้าพี่นพบอกว่าทำไมพี่นพต้องตั้งคีย์ลัดมุมมองไว้อย่างเงี้ย ถ้าถ้าเกิดต้องการแบบเนี้ยมันจะหลายหลายขั้นตอนมากเลยถ้าเกิดอยู่ใน perspective แบบนี้เนาะถ้าเราจะเปลี่ยนมุมมองเนาะให้เป็นรูปด้านหน้าอย่างเงี้ยเราต้องมาเข้าที่ หน้าต่างตัวนี้เนาะ viewport ตัวนี้เนาะแล้วกดมาที่ front view เนาะแล้วก็ต้องมาที่ camera เนาะแล้วก็มาปรับเนี่ย เรียก projector projection เนี่ยประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเราตั้งคีย์ลัดไว้แล้วเงี้ย พี่นพตั้งคีย์ลัดไว้แล้วเนาะเดี๋ยวใส่สีก่อน จะได้เห็น เห็นให้ชัดเจนด้านนี้สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน เนาะ แล้วก็ ด้านบนสีอันนี้อ่ะด้านล่างสี ด้านล่างสี สีดำแล้วกันนะ โอเค เนี่ยถ้าสมมุติว่า เราจะดูมุมมุมด้าน ด้านหน้าเราก็ต้องมา front view เนาะ แล้วก็ต้องมากด camera แล้วก็มากด ตัวนี้ ถ้าเราไม่ได้ตั้งเอาไว้เนาะ ถ้าไม่ได้ตั้งเอาไว้เนี่ยมันหลายขั้นตอนเนาะแต่ถ้าเกิดพี่นพอยากจะดูมุมด้านขวา กด alternate R อยากดูด้านบนกด alternate T เห็นไหมอยากดูด้านล่าง alternate B อยากดูด้าน ซ้าย alternate E เนี่ย ก็จะไวขึ้นเนาะอยากดูด้านบนเนี่ย เสร็จปุ๊บจะเปลี่ยนมุมมองเนี่ย เปลี่ยนมุมมองได้เลยนะนี่คือ shortcut แล้วก็เราก็สามารถเพิ่มได้หลาย ๆ ตัว แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยครับว่าจะใช้คีย์ลัดอะไรเนาะเนาะหลักๆก็คือที่พี่นพตั้งเอาไว้ ก็จะไม่ค่อยเยอะมากก็จะมีอ่าล็อกล็อกเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย unhit เงี้ยอย่าง unhit เนาะแล้ว hit อย่างเงี้ยอย่างสมมติว่า hit เงี้ยพี่นพก็ตั้งเป็นลบไว้อย่างเงี้ยตั้งลบไว้อย่างเงี้ยอย่าง unhit พี่นพก็กดเท่ากับแค่นั้นทำไมพี่พี่นพกด star อ่าไม่กดเท่ากับเห็นไหมมันก็ออกมาละอันนี้คือ shortcut เนาะลองลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูลองลองฝึกตั้งดูกันก็ได้นะครับนะครับ พยายามพยายามใช้คำสั่งพื้นฐานไว้ เพราะว่าเราเวลาที่เราไปใช้เครื่องอื่นมันจะได้ใช้ได้เนาะโอเค ก็ฝากไปด้วยนะครับกับ อี พี นี้เนาะถ้าชอบก็ฝากติดตามฝาก Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ